สวัสดีครับ อยู่กับพวกเรา ThxCom และผม Ice ThxCom ครับ วันนี้นะครับเป็นวันที่ถึงคิวการเปิดตัวของ mainboard ชิปเซ็ต Intel Z270 จากทุกๆยี่ห้อทุกๆรุ่นนะครับที่มีเข้ามาเป็นตัว sample เพื่อทำการทดสอบในเมืองไทย ThxCom เราก็มีมาให้ดู 1 ตัวครับ เป็นตัวเล็กๆที่เราก็ไม่คิดว่าจะได้มาเหมือนกันนะครับ ASUS Thailand ส่งมาให้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่แบบมองปุ๊บรู้เลยว่าเฮ้ยเป็น ASUS รุ่นไหน มองปุ๊บรู้เลยว่าเฮ้ยแม่งสุดหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวดูกันเพราะว่าผมมั่นใจอะดูปุ๊บคุณอยากได้แน่นอน ตัวผมเองยังอยากได้เลยนะครับ ยิ่งได้ลองแล้วยิ่งรู้เลยว่าเฮ้ยมันต้องใช่ว่ะ มันต้องได้ว่ะ มันต้องโดนว่ะ แต่นะครับเดี๋ยวต้องดูกันไปก่อนนะฮะในเรื่องของดีไซน์ก็มีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น 2 คือเรื่องของฟังก์ชันฟีเจอร์ต่างๆ ที่เพิ่มเติมมาจาก Z170 เนี่ยมันมีอะไรตรงไหนบ้างที่เป็นจุดเด่นจริงๆ ที่แบบเห็นได้ชัดจริงๆ เดี๋ยวจะบอกกันไปนะครับทีละเรื่อง 2 เรื่อง 3 เรื่อง 4 เรื่อง 5 เรื่อง ก็ตามนี้อย่าช้าครับ วันนี้คือสุดจริงอะไรจริง แต่เป็นบอร์ดตัวเล็กๆสำหรับเรา <laughs> นะครับอ่ะไม่พูดเยอะฮะพูดมากเดี๋ยวน่ารำคาญดูกันครับตัวนี้เลย ASUS Maximus 9 Formula พื้นฐานเลยนะครับยังคงเป็น Socket LGA 1151 คือสามารถใส่ได้ Gen 6 และก็ Gen 7 ตัวใหม่นะครับเรื่องของพื้นฐานการรับ SLI Crossfire ที่เป็น Multi GPU เนี่ยยังทำได้อยู่แต่เหมือนกับว่าผมคิดไปเองหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ผมดู 3-4 เดือน 5 เดือนให้หลังมาเนี่ยนะฮะ NVIDIA เองก็จะ drop การ SLI เหลือเพียงแค่2 way SLI เท่านั้นที่แบบว่าใช้งานได้กับ user ทั่วไปจริงๆนะครับน่าจะเป็นไปในทิศทางนี้แล้วแหละเพราะด้วยความแรงด้วยความที่มันมาถึงจังหวะที่แบบเฮ้ยมันสุดแล้วอะต้องรอดูอนาคตไปอีกไกลๆหน่อยครับว่ามันจะสุดกว่านี้ได้อีกไหมนะไม่แน่อนาคตอาจจะเหลือการ์ดจอเพียงแค่ตัวเดียวแล้วก็ได้นะใครจะไปรู้คือแบบมันแรงไปแล้วมันเหลือเฟือแล้วอะไม่ต้องอะไรมากนะครับแล้วก็เรื่องของความเป็น Aura RGB ASUS จัดมาให้อยู่แล้วไม่ต้องห่วงครับมีไฟ Aura RGB แน่นอน แล้วก็เพิ่มเติมก็คือสามารถทำ Aura Sync ได้ก็คือไฟบน mainboard ทำไป sync กับ VGA ได้ ให้ไฟมันไล่เฉดกันได้นะครับ แล้วก็สามารถทำให้สีมันเหมือนกันได้ มันจะได้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน โดยการคลิกนะครับ VGA Sync เสร็จปุ๊บ เราก็เซตไฟง่ายๆ เลยไม่ต้องมาทำเหมือนเมื่อก่อนก็คือว่าเลือกไฟที่บอร์ดสีหนึ่งเลือกไฟที่การ์ดจอสีหนึ่งมันวุ่นวายนะและ mainboard ตัวนี้ด้วยความที่มันเป็นที่สุดเนาะ Maximus 9 Formula มันก็ต้องมีอะไรพิเศษนิดนึง เพราะเขาจับเอาตัวชุดระบายความร้อนด้วยน้ำครับ เป็น water block ของชุดภาคจ่ายไฟบน mainboard ของ CPU เนี่ยเขาใส่ของ EK มาให้นะฮะตัวก่อนหน้านี้ก็มีนะครับที่เป็น Maximus 8 เนี่ยก็เป็นชุดน้ำเหมือนกันอ่ะตัว mainboard เก็บไว้ก่อน เห็นแล้วว่ามี backplate ใช่ไหมฮะเดี๋ยวดู bundle กันก่อนครับ ค่อนข้างที่จะเยอะหลายชิ้นเหมือนกันแล้วค่อยดู mainboard นะฮะอุปกรณ์ bundle ชุดแรกครับเป็นสมุดคู่มือ detail การ support รองรับรวมไปถึงบอกค่าโค้ด error ต่างๆนะฮะคุณดูได้ในเล่มนี้ก่อนนะอย่าเพิ่งไปถามใครเขาดูก่อนว่ามัน support อะไรได้บ้างนะครับพอรู้เสร็จปุ๊บนะฮะคุณก็มาลองลง driver ดูครับแผ่น driver utility อยู่ในนี้หมดเลย ถัดมาคือโค้ดส่วนลด 20%ครับจากเว็บไซต์ cablemod.com และชุดนี้คือชุดสาย SATA 3.0 6 กิกครับให้มาทั้งหมด 6 เส้น เป็นสายดำหัวดำพร้อมกับสติ๊กเกอร์นะครับเป็น ROG logo นะครับเป็น label ติดที่สายนี่แหละบอกว่าสายไหนคืออะไรจดเอาไว้ได้ ส่วนสายเส้นนี้ครับเป็นสาย RGB Strip Cable เอาไว้ต่อเพิ่มความยาวสำหรับคนที่ไปซื้อชุด RGB มานะฮะบน mainboard ก็มีไอ้นี่ให้อยู่แล้ว Strip Header นะครับ RGB เสียบเพิ่มเติมได้และปรับตั้งได้ครับ CPU Installation Tool แล้วก็ตัวนี้ครับ ASUS Q Connector ส่วนชุดนี้ครับ อันนี้เป็นตัวที่เขาเรียกว่า SSD M.2 Module นะครับ เอาไว้ติดตั้งการ์ด SSD M. แบบแนวตั้งเป็น Key M นะครับบน mainboard จะมีพอร์ตให้เป็นแนวตั้งอยู่ 1 ตัวนะครับ เดี๋ยวบอกให้ดูนะฮะว่าอยู่ตรงไหน พร้อมกับชุดสกรูตรงนี้นะครับ หลายๆคนมักจะว่าถามว่า เฮ้ยพี่หาซื้อเพิ่มเติมได้ที่ไหน ผมบอกเลยครับ หายากนะฮะที่มันลงตัวแล้วก็พอดีกับ mainboard ในรุ่นนั้นๆ เพราะเขาให้มา 1 ชุดนะครับ บางรุ่นบาง mainboard ก็ให้มา 2 ชุดสำหรับไอตัวน็อตสกรูยึดการ์ด M.2 แนวนอน แล้วเจ้าตัวนี้ครับเป็น SLI HB Bridge นะครับเป็น bridge แข็ง ซึ่งณเวลานี้เนี่ยพันซีรีส์นะครับ1070 1080 นิยมใช้ HB Bridge กันเพิ่มมากขึ้น แล้ว ASUS ก็แถมมาให้เลย เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยจะใช้จอความละเอียด 2K 4K กันเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นพันซีรีส์หรือว่า Pascal GPU เนี่ย เวลาคุณเชื่อมต่อ SLI แล้วต้องการแสดงผลที่ 2K 4K HB Bridge เท่านั้นนะครับ ถึงจะเห็นผล ตัวนี้คือเสารับสัญญาณนะครับ เป็น Wi-Fi receiver 2 หัวนะฮะ ผมแอบแปลกใจ จริงๆ ASUS น่าจะออกแบบเสาใหม่ได้แล้วนะครับ อันนี้มันอยู่มานานมากแล้วหลายยุคหลายสมัยนะครับ ดีไซน์แบบนี้ให้มา 1 อันครับ อีกชุดครับ อันนี้รองสุดท้ายแล้ว ยังไม่หมดครับ เหลืออีกหน่อยนะอันนี้เป็นถาดรองแก้ว ซึ่งมันเป็นกระดาษโลโก้ ROG นะครับ ด้านหลังเขามี QR code บอกว่า Join the Public ผมแนะนำนะอย่าเอาไปรองแก้วน้ำนะครับ เปียกปุ๊บมันเละปั๊บนะฮะแนะนำให้ วางไว้เท่ๆเฉยๆหรือเก็บไว้ในกล่องดีกว่าให้รู้ว่าเรามีพอแล้ว ส่วนตัวนี้เป็นสติกเกอร์โลโก้ plate ครับ เป็นโลโก้ ROG ด้านหลังเป็นกาวนะครับบางๆ ตัวนี้สวยเขาดีไซน์ใหม่แล้วมันจะไม่ใช่ กรอบทรงเดิมแล้ว มันเป็นออกแนวเพชรและ diamond แบบนี้ครับ สวยงาม แล้วถ้าใครคิดว่าไอ้สติกเกอร์โลโก้อันเดียวที่เขาแถมมาให้มันไม่พอเนี่ย คุณเอานี้ไปเลยครับ กี่ชิ้นวะเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 อัน เยอะโคตรนะฮะ ลองคิดไตร่ตรองให้ดีฮะว่าคุณจะเอาออกมาติดกับอะไรหรือเปล่า เพราะว่าติดแล้วติดเลยนะครับ หาซื้อที่ไหนไม่ได้นะฮะแผ่นใหญ่ๆแบบนี้หลายๆชิ้นแบบนี้เนี่ย อันนี้ผมยึดไว้เองได้ไหมครับเนี่ย แล้วก็หน้าตา mainboard นะครับ เอากว้างๆนะฮะ โทนสีหลักๆเลยจะเป็นโทนออกเทาเข้มๆ มีสีดำบ้างครับเล็กน้อยในบางส่วนเท่านั้น heatsink ตรงนี้ที่เป็นชุดภาคจ่ายไฟนะครับก็จะเป็นส่วนของ cover พลาสติกที่ปิดคลุมมาถึง แต่ว่าด้านในจริงๆก็คืออลูมิเนียมไดสีออกเทาอมม่วงนะฮะด้านในจะเป็นชุด water block ของ EK นะครับทำการระบายความร้อนให้กับชุดภาคจ่ายไฟ CPU นะฮะด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็น cover ปิดหมดเลย แต่สามารถเปิดได้ 1 จุดนะครับตรงนี้เพราะว่าเอาไว้ใส่การ์ด M.2 แนวนอน เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะฮะว่าหน้าตาด้านในมันเป็นยังไงนะครับสล็อตแรมก็เป็นสีดำนะครับสลับกับเทา ส่วน form factor ของบอร์ดตัวนี้ จะเป็น ATX ไซส์เต็มนะครับ มีน็อตตัวสุดท้ายรูนี้ให้ดู ถ้าเกิดไม่มีมันจะเป็น ATX แบบแคบนิดนึง ส่วนสีของ PCB เนี่ยจะเป็นดำด้าน นะครับ ก็ตามนี้ โดยรวมแล้วดีไซน์ของ Maximus 9 Formula ถามว่าเปลี่ยนไปเยอะไหมจาก Maximus 8 ก็พอสมควรนะครับ แต่ไม่ถึงกับแบบฉีกเวอร์เลยนะฮะ ก็คือยังอยู่ในโทนที่เป็น ROG สีเทาอมม่วงอยู่นะครับ แต่โดยรวมแล้วดูแล้วรู้ครับว่าเปลี่ยนแน่นอนนะฮะ อันนี้ว่ากันที่ครึ่งบนของตัวบอร์ดก่อนละกัน Socket CPU เขาใช้เป็นซ็อกเก็ตเดิมนะครับ LGA 1151 ใส่ได้หมดเลยนะครับ Intel Core i หรือว่าจะเป็น Pentium Celeron ที่เป็น Gen 6 ก็คือ 1151 ใส่ได้หมดเลยทุกตัว รวมไปถึง Gen ใหม่ที่มาแล้วนะครับ Kaby Lake Gen 7 ตัวนี้ก็ใส่ได้ นะฮะชุดภาคจ่ายไฟเขาใช้เป็นแบบ 10 เฟสนะครับ ด้านข้าง 6 เฟส ด้านบนอีก 4 เฟส ถ้าเกิดมองไม่ชัดเดี๋ยวผมเอียงให้ดู จะเป็นลักษณะนี้ นะ capacitor ที่อยู่รอบๆซ็อกเก็ต CPU จะเป็นสีออกเทาๆ อมฟ้านิดๆ ไม่ใช่ดำนะครับ แล้วก็ไม่ใช่เทา มันจะเป็นแบบอมฟ้าๆนิดนึงนะครับ ก็สวยงามแล้วก็แปลกตาดี ส่วนไอ้ตรงชุดระบายความร้อนเป็น Water Block ของ EK สามารถเปิดได้นะครับ ใส่ fitting คุณจะใส่ fitting แบบไหนล่ะ ก็ลองดูแล้วกันเป็นหัวมาตรฐาน นะฮะ เปิดได้เลย เป็นจุกพลาสติกที่เขาปิดเอามาไว้อยู่แล้วนะครับ ค่อนข้างที่จะเปิดยากนิดนึงนะฮะแต่ต้องเปิดให้ดูปุ๊บ สมมติว่าคุณเอาน้ำเข้าด้านบนก็ให้มันออกด้านล่าง ซึ่งสมควรจะเป็นอย่างนั้นนะ สมมติคุณวางเคสแบบนี้แนวตั้งนะครับบอร์ดอยู่แนวนี้ น้ำไหลปุ๊บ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 ไปออกนี่ โอเค แล้วก็จะมา CPU ก็ได้หรือไป CPU ก่อนก็ได้ก็ว่ากันไป ซึ่งมันจะมีโลโก้ EK อยู่ตรงนี้ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโลโก้ Formula แปะเอาไว้ Cover พลาสติกชิ้นนี้เนี่ย ลากยาวเลยนะครับ ลากยาวตั้งแต่ที่ปิด Back I/O Panel นะแล้วก็ลากยาวมาเลยก็คือทั้งบอร์ดเลยเป็นชิ้นใหญ่ปิดตึ้มลงไป ส่วนโซนที่เป็นสล็อตแรมนะครับ เอาแรมก่อนแรมเนี่ยใส่ DDR4 ได้ 64 กิกนะฮะยังไม่ได้เพิ่มเป็น 128 นะครับ ก็ใส่ 64 นั่นแหละพอแล้ว จริงๆ มันเหลือเฟือมากมายอยู่แล้วสำหรับเครื่องที่ใช้ในการเล่นเกมเป็นหลักนะครับ หรือว่าทำงานพื้นฐานทั่วไป 64 กิก ส่วน bus เนี่ย 4,000 พัท overclock นะครับ ก็คือเกิน 4,000 ได้อยู่ถ้าเกิดแรมคุณเจ๋งพอนะ แล้วก็แรมคุณเนี่ยระบายความร้อนดีพอ ส่วน Extreme Memory Profile หรือว่า XMP จาก Intel เขารับหมดนะครับ ณ เวลานี้ถ้าเกิดว่า แรมตัวไหนออกมาใหม่ก็จะมีการอัปเดต BIOS เพิ่มเติม ส่วนแถบด้านบนยังมีอยู่ครับยังมีอยู่ ตรงนี้พิเศษอยู่แล้วสำหรับบอร์ดรุ่นใหญ่ๆจาก ASUS เขาจะให้มาเป็น 7 segment 2 ตำแหน่งนะครับ แสดงค่า debug code error เวลาเครื่องมันบูตไม่ติด หรือว่ามันบูตถึงตรงไหนเนี่ยเราจะได้รู้ ไปเปิดดูในคู่มือฮะอยู่หน้าท้ายๆนะครับของเล่มจะบอกหมดเลย AB มั่งแหละ B2 มั่งแหละแล้วแต่เลย 55 อะไรอย่างเงี้ยถัดมาจะเป็นสวิตช์ครับ start นะครับแล้วก็ reset ตรงนี้นะฮะเขาจะบอก มันเป็นเหมือนไฟ LED เล็กๆนะครับเขาจะเขียนไว้อยู่เลยว่าเป็น CPU เป็น DRAM เป็น VGA หรือว่า boot ถ้าเกิดว่าไฟ LED มันไปขึ้นตรงไหนก็คืออยู่ในสถานะตรงนั้น ถ้าเกิดขึ้นค้าง หมายความว่ามันติดที่ตัวนั้น นะครับขึ้นค้างที่ RAM แล้วตัวนี้ขึ้น 55 ก็นั่นแหละครับ ติด RAM RAM ไม่บูตให้เปิดเครื่องแล้วก็เซต BIOS ใหม่นะครับ ส่วนตัวนี้ครับ เป็นปลั๊กใหม่แล้ว เขาเรียกว่า USB 3.1 Front Header Panel นะฮะในอนาคตหรือว่าณเวลานี้อาจจะมีแล้วก็ได้ที่เป็นเคส ที่มี Front USB 3.1 เนี่ยเป็นหัวเนี่ยเสียบมาให้เขาจะใช้ปลั๊กแบบนี้แหละ เสียบจากหน้าเคสมา ส่วนครึ่งล่างของตัว mainboard นะครับสล็อต PCIe 3.0 x1 แบบปลายเปิดเขาให้มาทั้งหมด 1 2 และ 3 สล็อต นะฮะถ้าเกิดว่าใครอยากจะใช้เป็นการ์ดที่มันเป็น X4 อะไรอย่างเงี้ยคุณสามารถไปเสียบสล็อตอื่นได้นะครับได้เลย นะฮะแล้วก็ที่เป็น PCIe 3.0 x16 สล็อตยาวนะครับสล็อตหลักตัวนี้ นะครับแล้วก็ 2 แล้วก็ 3 ให้มาทั้งหมด 3 สล็อตถ้าเกิดใส่การ์ดเดียวใส่สล็อตนี้ ถ้า 2 การ์ด 2 นี้เป็น8บวก8นะครับสำหรับ SLI ถ้าเกิดเป็น Crossfire นะครับเป็น8บวก8บวก4นะครับ8 4 4นะฮะทีนี้ครับตรงนี้จะเป็น ROG ที่เป็น RGB คุณสามารถปรับแต่งได้ ตรงนี้ก็จะเป็นชุด Heatsink ถูกปิดครอบไว้หมด นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูว่าพอเปิดออกมาปุ๊บหน้าตาจะเป็นยังไง ส่วน สล็อต M.2 ที่เป็นแนวตั้งจะอยู่ตรงนี้ใช้ควบคู่กับอุปกรณ์ bundle ที่ติดตั้งการ์ดแนวตั้งมาให้ใช้ได้เลย ส่วนตรงนี้ครับจะมี Fan External Header นะครับสำหรับคนที่จะใช้ fan hub ได้อีก 1 พอร์ต แล้วก็จะมี W in W out W out Water Pump in Water Pump out นะครับสำหรับคนที่จะเอาไปเล่นชุดน้ำนะครับ Water Pump 4 ด้วยมี 3 ปลั๊กสีขาวๆตรงนี้ครับ ซึ่งเปิดออกมามันจะเป็นประมาณนี้นะฮะคุณสามารถติดตั้ง M.2 ได้ทั้งหมด 4 ไซส์นะครับ 42 60 80 แล้วก็ 110 ซึ่งเวลาติดตั้งการ์ดเสร็จปุ๊บ ก็สามารถเอาฝาปิดตัวนี้ครอบปิดเข้าไปได้เลยเหมือนเดิมนะครับทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยคอมเครื่องเนี่ยแม่งไม่มี SSD ว่ะ ไม่มีฮาร์ดดิสก์ว่ะ เป็นสายหมกไปเลยว่างั้นนะครับ ก็ดูเรียบร้อยดีสะอาดตาดี ส่วนพอร์ต SATA ให้มาทั้งหมด 6 พอร์ตครับ SATA 3.0 นะฮะ แล้วก็ตรงนี้เป็น USB 3.0 Front Header Panel จากหน้าเคสเหมือนกัน ในเรื่องของ Sound on Board ที่หลายๆคนเรียกกันนะครับ เป็น HD Audio ROG Suprim FX S1220 7.1 Channel Codec นะครับ ASUS จัดมาให้เต็มที่แบบนี้ อันนี้เป็น 120 เดซิเบลนะครับสำหรับ Output แล้วก็เป็น 110 เดซิเบล SNR สำหรับการ Record อัดเสียงเข้าไป และเวอร์ชันของ Sonic Studio ก็เป็นเวอร์ชัน3 แล้ว Sonic Radar ก็เป็นเวอร์ชัน3 เหมือนกัน อันนี้ผมอยากเปิดให้ดู แต่ถ้าเกิดเปิดปุ๊บ มันจะกลายเป็นเปิดทั้งชิ้นเลย ผมยังไม่อยากถอดนะครับ เพราะว่ามันต้องไปอีกหลายที่หลายสื่อ เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะลองเรื่องของเสียงให้ฟังแล้วกัน แน่นอนอุปกรณ์ทุกชิ้นทุกอย่างนะครับ เป็น High Audio Grade อยู่แล้วครับ ด้านหลัง Back IO Panel แปลกตาใช่ไหมฮะไอแผ่นนี้เขาติดมาเลยครับ ไม่มีแล้ว Back IO Panel ฝาปิดอะไรนั่น เขาเป็น Pre Mount นะครับ ก็คือติดตั้งมาบนตัว Back IO Panel เลย มันจะพอดีกับด้านหลังของตัวเคส อันนี้ผมขออนุญาตเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดติดค้างไว้เนี่ย ไม่สวยนะผมชอบอะไรที่มันแบบออกแนวเปิดซิงก็ดึงให้ดูเลย อยากรู้เหมือนกันว่ามันเป็นสีอะไร ซึ่งดึงออกมาแล้วมันเป็นสีออกแนวดำด้านนะครับ พื้น ในจุดต่างๆ ก็จะบอกตำแหน่งของพอร์ตทั้งหมดเลยว่าพอร์ตอะไรบ้าง ซึ่งจะมีสวิตช์ Clear CMOS นะครับ มี Flashback BIOS และตรงนี้เป็นหัวในการเชื่อมต่อเสารับสัญญาณ Wi-Fi Receiver นะครับ จะมีพอร์ต DP ครับ พอร์ต HDMI USB 2.0 ทั้งหมด 4 พอร์ต แล้วก็จะเป็นช่องที่เขาวงไว้ว่าเป็นการเสียบ USB สำหรับ BIOS Flashback นะครับ เพื่อ Recovery BIOS ได้ด้วย USB 3.0 มีทั้งหมด 4 พอร์ต และ USB 3.1 Type A และ Type C อย่างละ 1 RJ 45 นะครับ เป็นสีแดง และพอร์ตในการเชื่อมต่อ Sound Output นะครับเป็น 3.5 มิลแจ็คทอง 7.1 Channel แล้วก็ SPDIF Sound Digital นะครับ มีมาให้เหมือนกันฮะ ด้านหลังของตัวบอร์ดก็เป็นทีเด็ดอีกหนึ่งอย่างนะครับ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยมักจะให้ความสำคัญพอสมควรเลยสำหรับ Back Plate ของตัว mainboard นะเขาใช้เป็นอลูมิเนียมครับ ไดสีแล้วก็มีการ milling เล่นลวดลายที่กำลังดีไม่เยอะมากจนเกินไป มีการเว้าด้านหลังซ็อกเก็ต CPU ให้มีพื้นที่ในการใส่ตัว Back Plate ของชุดระบายความร้อนไม่ว่าจะเป็น Heat Sink หรือว่าชุดน้ำก็แล้วแต่ใหญ่มากพอสมควร ผมสังเกตนิดนึง ด้านหลัง Socket CPU เนี่ยนะครับอุปกรณ์ค่อนข้างเยอะมากกว่า Z170 แล้วก็ไอตัวนี้ที่ยึด Socket CPU เนี่ยมันเปลี่ยนรูปไปนิดนึงนะครับตำแหน่งอาจจะเป็นจุดเดิม แต่ไอตัวดามด้านหลังเนี่ยสีดำๆเหล็กตรงเนี้ยมันเปลี่ยนไปปกติมันจะเป็นตัว T นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับตัวเนี้ยมันจะเป็นแบบออกแนวสี่เหลี่ยมเลยก็คือน่าจะมีความแข็งแรงมากกว่าเดิมนะครับส่วนสีของ backplate เนี่ยจะเป็นออกเทาๆอมม่วงนะครับสไตล์ ROG แหละฮะสีเดียวกันทั้งบอร์ดอยู่แล้ว ทีนี้นะครับมีอีก 2 เรื่องที่อยากจะบอกก็คือตำแหน่งของหัว PWM นะฮะจะอยู่ตรงนี้ 1 นะครับ 2 3 4 5 6 7 ซึ่ง 7 หัวนี้นะครับจะมี water pump อยู่ 2 หัวนะครับที่เหลือก็จะเป็น PWM fan สุดยอดให้มาอย่างเยอะนะครับส่วน RGB header จะอยู่ตรงนี้ 1 หัวครับแล้วก็ด้านล่างอีก 1 หัวนี่ฮะเป็น 2 หัว และตำแหน่งของไฟ RGB ที่มันจะแสดงนะครับออร่าเนี่ยอยู่ตรงนี้ 1 จุด ตรงโลโก้ ROG นี้อีก 1 จุดนะครับและตรงนี้สล็อตไอตรงที่ล็อกสล็อตการ์ดจอเนี่ย1 2นะครับ2สล็อตตัวนี้ไม่มี แล้วก็โลโก้ ROG ตรงนี้อีก 1 จุด และสวิตช์ก็จะมีไฟ LED ค้างอยู่แล้วนะครับแน่นอนฮะไฟก็จะเป็นออกแนวแบบไม่เจิดจ้าไม่เห็นเป็นเม็ด เพราะว่าเขาปิดซ่อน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 ไว้หมดเลย ก็คือเปล่งประกายแสงพอควรไม่ถึงกับว่าเป็นไฟเทคอะไรขนาดนั้น แล้วก็สามารถปิดได้ด้วยผ่านซอฟต์แวร์ อย่าลืมครับมี VGA Sync ด้วยนะครับเป็น Aura Sync จัดให้ครับ เดี๋ยวไปดูผลทดสอบดูหน้า BIOS กันนิดนึงนะครับว่ามันประมาณไหนแล้วอย่าลืมเรื่องของเสียงแล้วเราจัดให้ครับเต็มเหนียว กด delete หรือ F2 เข้า BIOS มาได้เลยนะครับ หลังจากประกอบเครื่องเสร็จปุ๊บ ทีนี้เดี๋ยวมา OC Guide กันนิดนึง อันนี้คือหน้าที่เป็น UEFI นะฮะ Easy Mode เราไม่ใช้ครับ เข้า F7 เพื่อ Advanced ไปเลย จะมาที่หน้านี้ก่อนนะฮะ Extreme Tweaker ปุ๊บ ขั้นแรกให้คุณเปิดตัวนี้ครับ จาก Auto เนี่ยให้คุณเลือก XMP เพื่อเปิด XMP ของ RAM เสร็จปั๊บ มาที่ตัวนี้ Sync All Core นะฮะ ให้วิ่งเท่ากันทุก core ครับ แล้วก็ถ้าเกิดจะเอา 4.6 ก็เลือก 4.6 นะครับ 46 คูณ 100 เข้าไป ไม่ได้เซตอะไรเพิ่มเติมเลยยกเว้นตัวนี้ฮะปึ๊บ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 ลงมาเรื่อยๆนะครับ คุณจะเจอแถบที่เขียนว่า CPU Core and Cache Voltage ให้เลือกเป็น Manual Mode <laughs> นะครับ Manual Mode เสร็จปุ๊บ ก็มาใส่ตรงนี้fix ไว้ ซึ่งผมใส่เป็น 1.315 โวลต์ เท่านี้พอแล้ว ส่วน DRAM Voltage XMP มันตั้งให้เองฮะ 1.35 โวลต์ แค่นี้เองนะหน้านี้ ถัดมาหน้า Advanced CPU Config ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ไม่ได้ทำอะไรเลยจริงๆนะปล่อยไว้อย่างนี้ Power Manage ผมก็ไม่ได้ทำอะไรเลยครับ มายังไงไปอย่างนั้นนะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดเราล็อกตัวคูณที่ตรงนี้เป็น 46 แล้วเนี่ยตรงเนี้ย ถ้าเราล็อกตรงนี้เป็น 46 แล้วมันก็ล็อกของมันเองเลยนะฮะ อีกหนึ่งเรื่องคือที่จะแนะนำก็คือตรงนี้ฮะพัดลม ถ้าเกิดว่าใครจะตั้งค่ารอบพัดลมอย่างเช่นตรงนี้ Q Fan Tuning เราไม่เอานะครับ CPU Q Fan Control ให้มาปิดเลยจากเดิมที่มันเป็น auto เนี่ย มันจะทำงานตามอุณหภูมิมั่งแหละ ตามโหลดอะไรมั่งแหละ แต่ตัวเนี้ยปิดปุ๊บมันทำงานเต็มที่เลย พัดลมผม 1,600 รอบวิ่งเต็ม 3 ตัวเลย ง่ายๆแค่นี้นะฮะอันนี้ก็คือเรื่องของการบูตการ F1 ให้รอไหมนะครับ หรือจะบูตโลโก้ไหมแค่นั้นเอง สามารถเซฟ overclocking profile ได้ครับ มีทั้งหมด 8 โปรไฟล์นะอย่างตรงนี้ผมตั้งชื่อให้เป็น 4.6 นะครับ 4.6 เสร็จปุ๊บ 3,200 เมกะเฮิรตซ์แรม save to profile ไหนก็คือโปรไฟล์ที่ 1 หรือจะโปรไฟล์ที่ 2 นะฮะ ก็เลือกไปได้หมดเลย ผมเซฟโปรไฟล์ที่ 1 แล้วกันบ้างในอนาคตนะครับเผื่อ BIOS มันเพี้ยนเราก็มาเซตมาโหลดได้เลยตามนี้โหลดจากโปรไฟล์ไหนล่ะ โปรไฟล์2ก็โปรไฟล์2โปรไฟล์1ก็โปรไฟล์1แค่นั้นเองนะฮะจบครับกด F10 นะครับแล้วก็ change เพื่อที่จะเข้า Windows ครับ
CPU Z นะครับ ดูกันเลยหลังจากที่ปรับแต่งใน BIOS เสร็จแล้ว โชว์ตรงนะครับ 6700K 14 นาโนเมตร 4.6 กิก ไฟเลี้ยง V-Core ตรงนี้โชว์ที่ 1.312 โวลต์ 4 core 8 thread อยู่ครบ และชื่อ mainboard นะฮะ อันนี้สำคัญมาก ASUS Tech Computer Maximus 9 นะครับ ix นะฮะ ก็คือเอา x มาลบ 1 ก็คือ 10 ลบ 1 ก็คือเป็น 9 Formula Chipset Intel Skylake ครับ Intel 270 นะครับ เป็น Z270 โอเค ตรงรุ่น แล้วก็ BIOS เวอร์ชันตอง 2 แรมเปิด XMP ไว้ขึ้นตรงนะครับ 16 GB Dual Channel Kit โอเคฮะ bus 352 CL16 ตรง XMP ทีนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัว Cinebench R15 ดูซิว่าค่าที่เราเซตไว้เนี่ย มันพอใช้งานได้เสถียรในระดับหนึ่งไหมนะฮะ ด้วยโปรแกรมนี้ก็คือรู้แหละฮะ รู้เลยแหละว่าเครื่องคุณสามารถรัน 24 ชั่วโมงได้ไหม กับการ overclock ในค่า setting แบบนี้ ต้องมี 8 ช่องนะครับ CPU 4 core 8 thread ให้นับที่จำนวน thread ของ CPU ฮะ หรือถ้าเกิดเป็น 4 core แท้ 8 core แท้อะไรอย่างเงี้ย ก็ให้ดูว่ามันมีกี่ core ไม่นานครับ เดี๋ยวลองดูซิฮะ ถ้าเกิดว่า setting แบบนี้กับ mainboard Z170 นะ จะอยู่ประมาณ 1,010 1,020 30 นะครับ แต่บอร์ดบางตัวบางยี่ห้อก็ตกเหลือ 800-900 ก็มีพรึบพรึบพรึบใกล้แล้ว มาครับ คะแนนอยู่ที่ 939 นะครับ อาจจะลดลงไปนิดนึงเพราะว่าเราใช้ซอฟต์แวร์ Capture นะครับ เป็นวิดีโอ Capture ก็อาจจะตกไปบ้าง เป็นเรื่องธรรมดา ช่างมันครับ อย่าไปซีเรียส เอาให้ดูคร่าวๆว่า setting เนี้ยคุณใช้งานได้ ถ้าเกิดคุณ setting แบบเราแล้วคุณไปลองเองนะ แล้วไม่ต้องเปิดโปรแกรมอื่นเลยเนี่ย คุณอาจจะได้คะแนนตรงนี้เยอะกว่านะครับ 939 CB ครับสำหรับตัวนี้ และถัดมาอีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องของ Sound ตอนนี้เนี่ยเขาออกเป็น Sonic Radar เวอร์ชันใหม่นะฮะ Sonic Studio ด้วย แล้วก็หน้าตาของ Supreme FX นะครับ ซอฟต์แวร์ที่ใช้ในเรื่องของเสียง ASUS เนี่ยทำหน้าตาใหม่ด้วย อันนี้คือหน้าหลักนะหน้าแรกจะเป็นแบบนี้ คุณสามารถปรับ volume ได้เลือกได้นะครับ ปรับ gain ได้ เลือกระบบได้นะครับ แต่ตอนนี้เราใช้เป็น 2.0 นะครับ ก็คือเลือก Stereo เอาไว้ ผมจะให้ดูหน้าตาคร่าวๆแล้วกัน Amplify Level สามารถปรับเลือกความดังได้ครับ Extreme นี่ดังสุดแล้ว Powerful ก็เบาลงไปหน่อย Performance นี่คือเพิ่มจากของเดิม 100% มานิดนึง และ Sonic Studio ก็มีให้เปิดเลือกขึ้นมานะครับ Room Correction คือเอาไว้เซตลำโพงที่เป็น 5.1 แล้วก็ 7.1 Channel เท่านั้น Default Format โอเคครับ คุณก็เลือกเอาไปว่าคุณจะใช้กี่บิตกี่เฮิร์ตซ์นะครับ แต่ปกติพื้นฐานจะอยู่ที่ 24 บิตนะครับ 48 กิโลเฮิรตซ์ทีนี้ดูกันนิดนึงตรงเรื่องของ Sonic ปุ๊บ หน้าต่างนี้ทำอะไรได้เยอะเลย คุณสามารถเลือก device ได้นะครับ ว่าจะให้เสียงออกที่ไหนนะฮะ แล้วก็ถัดมาให้มาดูที่ Record Studio ครับ ก็เปิดปิดได้นะครับ แล้วก็จัดการ Equalizer ของไมโครโฟนได้ด้วย เฮ้ยแม่งไม่ธรรมดาเว้ยนะหรือผมไม่เคยใช้ไม่ค่อยได้ใช้ก็ไม่รู้ ก็เลยรู้สึกตื่นเต้นนะครับ นี่มี Casting Enhancer ด้วยนะครับ Microphone Effect ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ Can be ปุ๊บคือปรับแต่งได้นะฮะ แล้วก็ Setting ตรงนี้ Login แต่ผมไม่ได้สมัคร User เอาไว้ปุ๊บ เดี๋ยวให้ดูอีกหนึ่งตัวก็คือตัวนี้ เป็น Sonic Radar ซึ่งเขาทำมาเป็นเวอร์ชันนี้แล้วครับ เวอร์ชัน3นะฮะ อันนี้เนี่ย คนที่เล่นเกมนะ คุณต้องลองเซตเองนะครับ ว่าให้ตำแหน่งมันอยู่ตรงไหนบ้างอะไรบ้าง ซึ่งผมออกตัวเลย ว่าผมไม่เคยใช้นะครับ แต่หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ เลื่อนหน้าต่างให้ใหญ่ได้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บประมาณนี้นะครับ มีเลือกสีด้วยเห็นไหมฮะ เลือกสีของแถบ ก็โอเคนะครับทำอะไรได้หลายอย่างดูประมาณนี้นะครับ ผมเปิดเมนูฟังก์ชันให้ดูเรื่อยๆคร่าวๆ คุณก็ไปลองเล่นเอาเองแล้วกันนะฮะ ก็ไม่ได้ยากแล้วก็ไม่ได้เยอะจนแบบทำอะไรไม่ถูกนะฮะ ทีนี้เดี๋ยวผมลองให้ดูอีกหนึ่งเรื่องครับ ก็คือเรื่องการปรับ EQ ซึ่งบอกไว้เลยว่าการปรับ EQ ตรงนี้เนี่ย คุณต้อง line out ออกจากแจ็ค 3.5 มิลหลัง mainboard เท่านั้น ถึงจะสามารถปรับได้นะครับ เดี๋ยวผมลองให้ดูเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะโอเคในเรื่องของ 3 ย่าน low แล้วก็ 3 ย่าน high เพราะว่ามันจะไม่พร่าเกิน แล้วมันก็จะไม่บาดหูจนเกินไป แบบนี้ ลองดูได้นะครับ สมมุติว่าผมดันย่าน high ก่อนละกัน จะเห็นชัดหน่อยปึ๊บนะครับ หรือถ้าคุณดึงย่าน low ขึ้น บวกลบทีละหนึ่งนะฮะ ทุกย่าน 10 band EQ นะฮะ มันจะเป็นประมาณนี้ หรือใครชอบให้เสียงร้องเสียงกลางโป๊กโป๊กโป๊กชึงชึงหน่อยก็ดึงย่านกลางขึ้นนะ เพราะฉะนั้น 10 band EQ ตรงนี้ดึงได้ครับ ไม่หนักเกินไปแล้วก็ไม่น้อยจนเกินไปกำลังดีครับ ถือว่าเป็นลูกเล่นอีกหนึ่งอย่างให้หลาย ๆ คนที่ชอบในเรื่องของเสียงเนี่ย ได้ลองปรับเล่นกันดูนะฮะ หาจุดให้เจอเดี๋ยวก็เจอเองที่มันเพราะนะครับแฟลตมาก็โอเคอยู่แล้ว แล้วแต่คนชอบครับ ลองดูครับ 10 band EQ
เป็นยังไงครับ มีการลอง Sound on Board ให้ดูแบบจริงจังด้วยนะครับ เป็น Supreme FX แล้วก็ Sonic Radar 3 นะฮะ ทีนี้เนี่ย ในเรื่องของ Performance นะครับ หลาย ๆ คนอาจจะมองว่าเฮ้ยทำไมคะแนนจากโปรแกรมที่มีชื่อว่า Cinebench R15 ทำไมมันดูน้อย ผมได้อธิบายไปแล้วตอนที่ทดสอบตอนที่อัดนะครับว่าเราได้เปิดโปรแกรม Capture เพื่อที่จะให้ได้เห็นภาพที่ชัดเจนนะอยากจะลองดูไม่ใช่หรอก เราก็เลยใช้ Capture ช่วงที่ปรับซาวให้ดูด้วย ผลที่ได้ออกมาผมว่ามันโอเคดูนะ มันน่าดูอะแล้วเสียงที่ได้ออกมามันมีซ้ายขวา มันมีการปรับ EQ ให้ได้ยินชัดเจนทำให้ได้รู้ว่า Sound on Board มันเป็นยังไง เพราะฉะนั้นคุณก็เอาไปตัดสินใจได้เพิ่มมากกว่าเดิมนะฮะ เพราะถ้าเกิดเอาเสียงลำโพงมาเข้าไมค์เนี่ย มันไม่ค่อยชัด มันฟังไม่รู้เรื่องหรอกนะ เอาแบบนี้ลองแบบนี้ดู เฮ้ย มันโอเคดีนะครับ ก็จัดกันไปแล้วกัน ทีนี้ครับ เรื่องของดีไซน์ไม่ต้องพูดถึงนะ <laughs> Maximus 9 Formula เขาจัดมาให้เต็มที่อยู่แล้ว cover อะไรเงี้ย โอ้โห เต็มเหนียว ปิดเกือบทั้งบอร์ดเลยนะครับ ราคาผมต้องขออภัยด้วยจริงๆ ณ วันนี้ที่ถ่ายเนี่ยยังอยู่ในช่วงเดือนพฤศจิกายนปี 2559 อยู่เลยนะครับ ได้ของก่อนแล้วก็ต้องถ่ายไว้ก่อนนะฮะ แล้วก็วันนี้เปิดตัวจริง เรื่องราคาผมถ้าเกิดว่ามีการอัปเดตยังไง เดี๋ยวจะอัพไว้ให้ใน description นะครับ แล้วก็จะแจ้งกันอีกทีหนึ่งว่าราคาค่าตัวของมันเท่าไหร่ ไอตัว Maximus 9 Formula ที่เป็นตัวท็อปของชิปเซ็ต Z270 จาก ASUS เนี่ย มันอยู่ประมาณไหนนะแต่ถ้าเกิดให้ผมเดาๆ น่าจะมีหมื่นปลายๆแหละ ตามสเต็ปนะครับของบอร์ดตัวท็อปในชิปเซ็ตนานๆจาก ASUS นะฮะจัดไปครับ ใครที่อยากจะได้ความสุดนะฮะ ตัวนี้แหละต้องโดน ใส่ได้หมดเลยครับ CPU Core i ที่เป็น Gen 6 หรือว่าจะเป็น Gen 7 อย่าง Kaby Lake ก็ได้นะโอเคครับ ขอบคุณ ASUS Thailand ด้วยครับ ที่ส่ง mainboard ตัวนี้มาให้กับเราได้ลองเล่น แล้วก็ลอง review ทดสอบนะครับ หลาย ๆ อย่างให้ทุกคนได้ดูแล้วก็เอาไปตัดสินใจซื้อกันนะฮะผมเองยังอยากได้เลย เห็นแวบแรกโอ้โหเห็นบอร์ดตัวนี้แม่ง สุดว่ะอะไรว่ะนะไม่ธรรมดา โอเคครับ ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับ ที่ติดตามรับชมรับฟังครับ ช่วยกันเหมือนเดิมนะฮะไลค์ Subscribe และก็แชร์ สิ่งดีๆจะมีให้คุณได้ดูกันต่อเนื่องแน่นอนนะครับ ก็ยาวๆกันไปทั้งปีเลย ขอบคุณสปอนเซอร์ทุกๆเจ้าครับที่สนับสนุนพวกเรานะครับไม่ว่าจะเป็นเบื้องหน้าและเบื้องหลังนะขอบคุณจากใจจริงครับ ไม่มีทุกท่านเราเดินมาได้ไม่ถึงวันนี้แน่นอน สุดท้ายนี้ครับ ขอบคุณคอมพิวเตอร์ที่ทำให้เรามาเจอกัน ThxCom สวัสดีครับ